นานมาแล้วมีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมีอีหม่านที่เข้มแข็ง ประกอบแต่คุณงามความดี เป็นที่กล่าวขานของบุคคลโดยทั่วไป เขาอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคนเท่านั้น แต่ละวัน เขาเฝ้าปรนนิบัติคุณแม่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มมีความตั้งใจว่า เขาต้องออกไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมที่เมืองมักกะ จึงเอ่ยเรื่องนี้กับแม่ว่า แม่จ๋า ฉันต้องการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ที่เมืองมักกะแม่จะว่ายังไงบ้าง คุณแม่ได้ยินเช่นนั้นถึงกับตกใจ ลูกรัก เจ้าเป็นลูกคนเดียวของแม่ ลูกเปรียบเสมือนไข่มุกของ ไม่มีใครดูแลแม่อีกแล้ว นอกจากเจ้า หากเจ้าจากแม่ไป แล้วแม่จะอยู่กับใครล่ะ แม่กล่าวออกมาด้วยความวิตกกังวล แม้ว่าแม่จะขอร้องแล้ว ขอร้องอีก แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งความตั้งใจของเขาได้ ชายหนุ่มจึงตัดสินใจเก็บข้าวของเดินทางออกจากบ้าน โดยไม่ใยดีว่าคุณแม่จะเสียใจแค่ไหน เมื่อลูกเดินทางจากไปแล้ว แม่ก็ร้องน้ำตาไหลอาบแก้ม เพราะนางเข้าใจดีว่าการไปเรียนที่เมืองมักกะต้องใช้เวลานานมาก กว่าจะกลับมาด้วยความโมโหที่ลูกไม่เชื่อฟัง และเห็นใจแม่ นางจึงวิงวอนขอดุอาทุกๆวัน โอ้ อัลลอฮ์ลูกของข้าทำร้ายจิตใจข้า ขอพระองค์ได้โปรด สร้างความยุ่งยากลำบากแก่เขาด้วยเถิด ฝ่ายลูกชายหลังจากเดินทางถึงเมืองมักก็ได้เล่าเรียนหนังสือ อยู่ในมัสยิดหลังหนึ่ง ด้วยความขยันหมั่นเพียร พร้อมทั้งการทำอิบาดะห์อย่างเคร่งครัด แต่หาได้คำนึงไม่ว่า แม่เศร้าเสียใจแค่ไหน ในเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในคืนหนึ่งมีการลักขโมยเกิดขึ้นในเมืองมักกะ มีโจรเข้าไปขโมยของในบ้านหลังหนึ่ง แต่แล้วเจ้าบ้านไหวตัวทันจึงตะโกนให้คนช่วย ช่วยด้วย โจรเข้าบ้านของข้า ได้ยินดังนั้นผู้คนต่างแตกตื่น วิ่งวุ่น เพื่อจะจับโจรคนนั้น เจ้าโจรขี้ขโมย จึงวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง แล้ววิ่งเข้าไปในมัสยิด ที่หนุ่มซอแหละกำลังทำอิบาดะห์อยู่ ชาวบ้านก็ต่างวิ่งกรู ตามเข้ามาในมัสยิด เมื่อเห็นเช่น โจรจึงรีบชี้ไปที่ชายหนุ่มซอแหละและตะโกนด้วยเสียงอันดังลั่นว่า เจ้าคนนี้แหละเป็นโจร โดยไม่ทันได้อธิบาย ชายหนุ่มถูกชาวบ้านจับตัวทันที ส่วน โจรตัวจริง ก็อาศัยช่วงชุลมุน หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชายหนุ่มถูกนำขึ้นศาลพิพากษาและแล้วก็ถูกตัดสิน ด้วยคำตัดสินที่หนักหน่วงมาก เขาถูกศาลสั่ง ให้ตัดมือทั้งสองข้าง ถูกตัดเท้าและดวงตาถูกควักออก เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกล่าวขึ้นว่า นี่แหละคือผลของการขโมยของของคนอื่น แต่ชายหนุ่มผู้นั้นกลับพูดขึ้นว่า โอ้ ท่าน อย่าได้กล่าวเช่นนั้น แต่จงกล่าวว่า นี่แหละผลของการฝ่าฝืนคำสั่งของแม่ เจ้าหน้าที่คนนั้นรู้สึกงุนงงกับคำพูดของเขา แล้วความจริงก็ปรากฏขึ้น ชายหนุ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เจ้าหน้าที่จึงเข้าใจได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่โจรดังที่เข้าใจกัน จึงส่งตัวเขากลับบ้าน ขณะที่ชายหนุ่มนั่งอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง เขาได้ยินแม่ ขอดุอาว่า โอ้ อัลลอฮ์หากพระองค์ได้ทรงทดสอบลูกของข้าแล้ว ได้โปรดส่งตัวเขากลับมาบ้านด้วยเถิด ชายหนุ่มทำทีเป็นขอทาน แล้วพูดขึ้นว่า โอ้ ท่านเจ้าของบ้าน ได้โปรดบริจาคให้ข้าหน่อยเถอะ แม่ ของเขาหาทราบไม่ว่า ผู้ที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือนั้นเป็นใคร นางจึงตอบว่า เจ้าจงเข้ามาใกล้ประตูบ้านข้าหน่อย ชายหนุ่มตอบว่า ข้าเข้าไปไม่ได้หรอก ข้าไม่มีเท้า แม่กล่าวอีกว่า หากท่านไม่มีเท้า ก็ให้ยื่นมือมาก็ได้ เขาตอบว่า อภัยให้ข้าเถิด ข้าไม่มีมือทั้งสองข้าง เพราะมือของข้าถูกตัดแล้ว ท่านออกมาพบข้าหน่อยเถอะ แม่กล่าวว่า ข้าไม่มีมารอม จะให้ข้าออกไปพบท่านได้อย่างไร ชายหนุ่มพูดว่า อย่าได้กังวลไปเลย ดวงตาของข้าบอดทั้งสองข้างแล้ว จากนั้นแม่จึงเปิดประตูออกมา ในมือของนางถือโรตีมาชิ้นหนึ่งด้วย เพื่อจะให้ขอทาน ชายหนุ่มไม่ได้หยิบโรตีแม้แต่น้อย แต่กลับวิ่งเข้าไปกอดแม่แล้วร้องไห้ สะอึกสะอื้น แม่ แท้จริงแล้วข้านี่แหละคือลูกของแม่ อภัยให้ลูกเถิด ลูกผิดไปแล้วที่ทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียว แม่กอดลูกและร่ำไห้ด้วยความคิดถึง นางอนาถใจนักที่ลูกรักต้องประสบชะตากรรม ด้วยดุอาของนาง ที่วอนขอต่ออัลเลาะห์ทุกวัน บัดนี้คำวิงวอนของนางถูกตอบรับแล้ว ชายหนุ่มเล่าเรื่องราวให้แม่ฟังจนหมดสิ้น แม้ว่าแม่จะเศร้าเสียใจอย่างไร แต่นางก็ต้องอดกลั้น นางให้อภัยแก่ลูกรักของนาง และปลอบขวัญว่า โอ้ ลูกรัก แม้นว่าแม่และเจ้าจะถูกทดสอบมากมายเพียงใด แต่ขอให้ลูกจงอดทนเถิด โลกนี้ที่เจ้าประสบชะตากรรมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งสองต่างร่ำไห้ในเหตุการณ์ที่ผ่านมา ในที่สุดสองแม่ลูก จึงได้กลับมาอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขตลอดมา
TheLittleNoorToJannah.